สวัสดีครับผมโคชเป้งนะครับสาธิตธนทักษ์กับรายการข.ขยับ X ออกกำลังกายทำได้ทุกที่ครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงของเส้นเอ็นนะครับ ที่จะทำให้เส้นเอ็นของเราเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับเพราะว่าการออกกำลังกายทั่วไปเนี่ยมันทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงเส้นเอ็นก็แข็งแรงแหละแต่ถ้าจะเน้นไปที่เส้นเอ็นเลยเนี่ยจำเป็นต้องมีการออกกำลังกายที่เฉพาะเจาะจงนะครับโดยการออกกำลังกายแบบนี้เป็นการออกกำลังกายแบบเกร็งค้างไว้ก็จะเป็นการออกกำลังกายประเภทหนึ่งที่ได้ผลดีมากๆเลยนะครับที่จะทำให้เส้นเอ็นเราแข็งแรงแล้วก็ลดความปวดได้วันนี้เราจะมาออกกำลังกายบริเวณข้อสะโพกกันเบื้องต้นนะครับง่ายๆเลยก็คือให้เรานั่งไปที่บริเวณริมๆเก้าอี้อย่างนี้นะครับ ตั้งขาไว้ข้างหนึ่ง แล้วเราก็ทำการ กดขาลงจังหวะที่เรากดขาลงเนี่ยก็คือสะโพกเนี่ยมันจะพยายามออกแรงเหยียดไปข้างหลัง นะครับเราก็ทำการกดขาลงไปกับพื้น แรงๆเลยครับ สามสิบวินาที ออกแรงกดลงไปนะครับยังกดอยู่นะฮะกดต่อเนื่อง การออกกำลังกายที่เป็นการค้างค้างไว้แบบนี้นะครับจะเป็นการกระตุ้นนะครับทำให้คอลลาเจนเนี่ยมันเกิดการ สร้างเสริมได้แข็งแรงดีกว่าที่เป็นการออกกำลังกายแบบการเคลื่อนไหวทั่วไปนะครับ แล้วก็ทำการสลับข้างสิ่งสำคัญนะครับคือ เราต้องยังพยายามออกแรงกดไปอย่างสม่ำเสมอทีนี้ไม่มีใครรู้นะครับเทรนเนอร์มาดูก็ไม่รู้เพราะว่ามันเป็นความพยายามของตัวเราเองที่เรารู้อยู่คนเดียวฉะนั้นก็พยายามออกแรงกดลงไปสำหรับมือใหม่เนี่ยก็อาจจะกดได้ไม่ได้แรงเต็มที่นะครับก็จะใช้ระยะเวลานานหน่อยอ่ะอีกสามสิบวินาทีครับ ทีนี้นะครับเราสามารถ ทำได้หลายๆมุมคืออย่างเช่นอยู่อย่างนี้เราก็แค่ตั้งใจ กดขาลงไปกับขาตัวเราเองนะครับกดขาลงไปกับตัวขาตัวเราเองข้อสะโพกมันก็จะเกิดการเกร็ง ค้างไว้นะครับก็จะได้ผลเหมือนกันหรือถ้าจะเป็นท่าออกกำลังกายนะครับเราก็จะเอาน้ำหนักมาถือ แต่คืออย่างที่บอกว่ายิ่งแรงต้านที่มากขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ผลทำให้เส้นเอ็นของเรามีความแข็งแรงมากขึ้นด้วยนะครับท่าที่เราจะใช้ เป็นท่า deadlift ครับยืดอกนะครับ พับตัวลงไป แล้วเราก็ถือค้างไว้อยู่ในลักษณะนี้ หายใจลึกๆนะครับ ลองยี่สิบวินาทีครับ ทีนี้นะครับจะให้ดีแล้วอยากจะรู้ว่าแล้วน้ำหนักที่เหมาะสมที่จะทำให้กระตุ้นเนี่ยมันต้องอยู่ที่ประมาณไหนก็คือจริงๆเลือกน้ำหนักที่เราทำได้ต่ำกว่า สิบสอง ครั้งคือเราลองเล่นท่า deadlift ปกติก่อนพอเราเจอน้ำหนักที่เราทำได้เออ ไม่เกิน สิบสอง ครั้งแล้วเราก็เอามาทำการถือค้างไว้นะครับ ถือค้างไว้ ยิ่งน้ำหนักหนักมากเท่าไหร่เวลาที่ใช้ก็จะน้อยลงนะครับ แล้วก็องศาที่เราทำก็จะต่างกันคือถ้าเป็นองศาที่อยู่บนๆเนี่ยเราจะทำน้ำหนักได้เยอะพอยิ่งลงไปเนี่ยเราจะรู้สึกหนักมากขึ้นทีนี้ลองพับลงไปเลยครับ จนตัวเกือบขนานกับพื้นค้างไว้ครับ ยี่สิบวินาที สุดท้ายนะครับถ้าทำจนชำนาญนะครับโดยเฉพาะนักกีฬาเนี่ยดีมากๆเลยคือเราก็ไปหาน้ำหนักที่เรายกไม่ขึ้นจริงๆเลยนะครับเป็นบาร์ที่มัน fix อยู่กับที่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วตั้งใจออกแรงดึงทีนี้พอมันอยู่กับที่เราดึงไม่ขึ้นใช่ไหมครับออกแรงดึงแบบดึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าหรือเต็มที่ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ค้างไว้แต่ทีนี้ค้างไว้อยู่ที่ประมาณเออแค่ห้าวินาทีก็พอนะครับ ดึงแบบสมมติอันนี้มันค้างไว้แล้วเราก็พยายามออกแรง เหยียดสะโพกขึ้นมา เหยียดสะโพกขึ้นมาอึ๊บพอเราทำเต็มที่ห้าวินาทีเราก็พอนะครับทำอย่างน้อยเออประมาณ สองถึงสี่ เซตนะครับทำเป็นประจำทุกวันก็จะทำให้เส้นเอ็นของบริเวณข้อต่อนั้นๆเนี่ยมีความแข็งแรงขึ้นแน่นอนครับ